เช็คความพร้อมสโมสรเมืองทองนะครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการมาเยือนของทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็เป็นโปรแกรมตกค้างของสโมสรเมืองทองนะฮะ เราเตะกับทีมอุทัยธานีในวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน พรุ่งนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ อาทิตย์หน้าครับ ยี่สิบ เมษายนครับ จะบุกเยือนอุทัยธานีกลับด้วยเช่นกันนะฮะ ซึ่งความพร้อมของสโมสรเมืองทองนะครับ เกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ไม่มีนักเตะคนไหนติดโทษแบนนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับสตาฟโค้ชทีมงานนะครับ ว่าจะเลือกนักเตะคนไหนที่ทำงานอย่างหนักในช่วงของการเตรียมทีมก่อนหน้านี้ เพื่อออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ สาม คะแนนเป็นสิ่งที่สำคัญของสโมสรเมืองทองด้วยเช่นกันนะฮะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะขยับอันดับไปไม่ได้มากไปไม่น้อยไปกว่านี้แล้วนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่าอุทัยธานีคือทีมที่อันดับตามหลังสโมสรเมืองทองมาติดๆ ผลแพ้ชนะมันมีในเรื่องของอันดับตารางเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเมืองทองเองจะต้องคว้า สาม คะแนนในเกมที่เปิดบ้านรับมือการมาเยือนของทีมอุทัยธานีให้ได้นะครับ หลังจากนี้ถ้าไม่นับฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับ เราจะมีเกมในบ้านเหลือเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นนะฮะ ก็คือการรับมืออุทัยธานี แล้วก็เกมนัดสุดท้ายของไทยลีก คือรับมือสวาทแคทนครราชสีมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับเมืองทองของเราท่านไหนที่ไม่ได้เดินทางกลับบ้านยังต่างจังหวัดนะฮะ หรือไปเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ หรือยังไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจสโมสรเมืองทองของเราด้วยนะครับ ในฟุตบอลนัดตกค้าง สิบสาม เมษายนเทศกาลสงกรานต์เลยนะฮะ ใส่เสื้อทีมสงกรานต์มาเชียร์เมืองทองของเราก็ได้นะครับ พอเดี๋ยวเชียร์เสร็จปุ๊บคุณก็ออกไปเที่ยวยังสถานที่ที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์ตอนค่ำคืนก็ได้นะฮะ เตะทุ่มหนึ่งเสร็จสามทุ่มนะครับ จึงพอมีเวลาที่จะไปสนุกกับเทศกาลสงกรานต์ต่อได้นั่นเองแหละครับ อ่ะ ก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้ขุนพลกิเลนผยองของเราน่าจะพกความมั่นอกมั่นใจจากเกมที่บุกไปเอาชนะทรูแบงคอกมาได้นะครับ ต้องการต่อยอดความมั่นใจเหล่านั้นในเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ สิบเก้านาฬิกาตรงนะครับ แฟนคลับเมืองทองของเราเจอกันได้ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมครับ